อากู อากูอ้วนอากูพุงพลุยอากูต้องการผอมมีกล้ามเพราะฉะนั้นอากูต้องตัดไขมันทิ้งอากูในที่นี้คือ Google ตัดสินใจบอกพนักงานล่วงหน้าตั้งแต่ปีนี้เรื่อยๆเลยว่าคุณเตรียมตัวรับการตกงานมากขึ้นนะครับ บริษัท Alphabet Incorporation ซึ่งเป็นบริษัทแม่ ของธุรกิจในเครือที่ชื่อดังมากมายของทั่วโลกยกตัวอย่างเช่น Google นะครับอย่าง Google นี่นะครับก็เป็นบริษัทที่อยู่ในเครือของ Alphabet และก็ยังมีบริษัทในเครืออีกเช่นที่เรียกกันว่า YouTube ก็เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่อยู่ใน Google นะครับและนอกจากนี้ Google ก็มีธุรกิจอีกหลากหลายประเภทด้วยกันเนี่ยนะฮะแต่ว่าสัญญาณปีนี้ที่เริ่มต้นผ่านมาได้เพียงแค่ สิบเก้า วันเท่านั้นเบอร์หนึ่งของบริษัท Alphabet ซึ่งก็คือคนที่มีชื่อว่าสุนดาพิชัยนี่นะครับเป็นประธานเจ้าที่บริหารของ Alphabet Incorporation บริษัทแม่ของ Google แล้วก็บริษัทแม่ของ YouTube เนี่ยนะฮะ ส่ง memo เลยฮะ เรียกว่าเป็นข้อความภายในองค์กรไปถึงพนักงานทุกคนที่สังกัดของ Alphabet ไม่ว่าคุณจะสังกัด Google หรือว่าสังกัด YouTube หรือสังกัดแพลตฟอร์มอื่นๆก็แล้วแต่ให้รับทราบ memo นี้ไว้ทีนี้ memo ตัวนี้เนี่ยสื่อเขาก็ไปรู้มาถูกไหมฮะเขาบอกว่าในปีนี้เนี่ยนะครับเป็นการบอกพนักงานตั้งแต่ต้นปีแล้วนะฮะว่าพนักงานทุกคนเนี่ยนะครับ ขอให้นะฮะตั้งสตินะฮะแล้วก็รับทราบไว้ล่วงหน้าด้วยนะฮะแล้วก็ตั้ง จริงๆความหวังเนี่ยมันมักจะตั้งไว้กับสิ่งที่ดีๆถูกไหมฮะกับโชคลาภกับเงินทองกับความก้าวหน้าในอนาคตแต่อันเนี้ยเขาบอกให้ตั้งความหวัง นะแล้วก็คาดหวังไว้ด้วยว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการตัดลดค่าใช้จ่ายของทั้งกลุ่มบริษัทเพื่อให้บริษัทนั้นนะไปต่อในอนาคตด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ นั่นคือการ ปลดพนักงาน คุณจะต้องนึกถึงปัจจัยนี้ไว้ด้วย เนื้อหาสาระใน memo เนี่ยบอกพนักงานไปในทิศทางนี้ครับนะฮะทีนี้สิ่งที่เขาบอกเอาไว้ก็หมายความว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ จะมีการปลดพนักงานมากขึ้น คำว่ามากขึ้นคือต้องเทียบกับปีที่แล้ว หรือในช่วงที่ผ่านมาด้วยจริงๆสัญญาณของการที่บอกว่าบริษัท Alphabet เนี่ยจะปลดพนักงานลดค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับ เขาส่งสัญญาณมาตั้งแต่ช่วงประมาณไตรมาสที่สี่ของปีที่แล้ว เป็นการให้ข่าวกับสื่อบ้างเป็นการพูดออกสัมภาษณ์รายการโทรทัศน์บ้างหรือเป็นการที่แบบว่าให้ข่าวแบบทางอ้อมออกมาบ้าง เพราะเป็นการบอกล่วงหน้าแล้วนะครับว่าก่อนที่จะข้ามมาสู่ในปีนี้พนักงานของบริษัท Alphabet ไม่ว่าคุณจะทำงาน Google หรือว่า YouTube ก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะต้องนึกถึง ผลกระทบที่คุณจะไม่ได้ทำงานต่อ โดยการปลดออกจากบริษัทนะครับ เขาบอกตอนไหนก็บอกแล้วว่าไตรมาสที่สี่ปีที่แล้วเนี่ย ผู้บริหารระดับสูงของ Google เนี่ยนะครับรวมถึง Alphabet เนี่ยได้ประกาศเป้าหมายในการปลดพนักงาน หนึ่งหมื่นสองพัน คนทั่วโลกหรือคิดเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานที่มีอยู่นะฮะผมมีตัวเลขการจ้างงานของบริษัท Alphabet รวมกลุ่มทั้งหมดเนี่ยก็คือกันยายนในปี สองพันยี่สิบสาม พนักงานของ Alphabet เนี่ยก็จ้างคนถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด คนทั่วโลก แล้วบอกโลกนี้ตั้งแต่ไตรมาสที่สี่นะว่าจะต้องตกงานประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน คนพอข้ามมาถึงมกราคมเพียงแค่นี้นะครับ สิบเก้า วัน เบอร์หนึ่ง ซี อี โอ ของ Alphabet ก็บอก memo ไปถึงพนักงานว่าเตรียมตัวนะครับ คุณจะต้องคาดหวังกับเรื่องนี้ที่จะเกิดขึ้น ในอาชีพตำแหน่งหน้าที่การงานและสายงานหรือแผนกงานของคุณ หรือในบริษัทในเครือของ Alphabet จะต้องเจอเรื่องนี้นะครับ ปรากฏว่าเหตุผลหนึ่งที่เขาจำเป็นต้องทำและเขาจะใช้อะไรเข้ามาแทนนะฮะในนั้นระบุนะครับแล้วก็พูดตรงๆเลยนะครับว่า Alphabet จะนำเอาเทคโนโลยีที่เรียกว่าปัญญาประดิษฐ์ประดิษฐ์คนไทยรู้จักกันดีแล้วฮะคำว่าปัญญาประดิษฐ์ก็คืออะไรครับ artificial intelligence เรียกย่อๆว่า AI ก็คือเป็นเทคโนโลยีซอฟต์แวร์ที่มันสามารถจะจัดการเกี่ยวกับเรื่องของระบบข้อมูลย้อนหลังทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับสามารถทำงานแทนบางงาน บางแผนก บางสายงาน ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารข้อมูลย้อนหลังหรือสถิติ รวมถึงความสามารถของเทคโนโลยีในการประเมินวัดผล และวิเคราะห์ และตีความออกมา จัดทำออกมาเป็นรายงานสถิติ เพื่อสะดวกต่อการนำไปใช้ในการประเมินวิเคราะห์และตัดสินใจทางธุรกิจ นี่ผมพูดให้เบ็ดเสร็จเลยว่านี่คือหน้าที่ของ AI นะครับ ทีนี้สิ่งที่เข้ามาถามท่านผู้ชมเลยนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าจากนี้ไปในชีวิตท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะจะเจออะไรมากกว่ากัน ระหว่างปัญญาประดิษฐ์กับปัญหาประดิษฐ์ ฟังดีๆนะฮะนับจากนี้เป็นต้นไปในชีวิตท่านผู้ชมเนี่ยครับที่เป็นแฟนคลับคุยกับบัญชาหรือว่ายังไม่เคยเป็นแฟนคลับเลยนะฮะจากนี้ไปเนี่ยชีวิตท่านผู้ชมเนี่ยจะเจออะไรมากกว่ากัน ระหว่างปัญญาประดิษฐ์ หรือปัญหาประดิษฐ์ส่ง <laughs> ส่งครับนะฟังดีๆนะฮะแล้วฟังตัวเลือกดีๆแล้วท่านผู้ชมจะรู้ว่าผมหมายถึงอะไร ต่อไปนี้ชีวิตท่านผู้ชมจะเจออะไรมากกว่ากัน ระหว่างปัญญาประดิษฐ์หรือปัญหาประดิษฐ์นะฮะใครคิดว่าเจอปัญญาประดิษฐ์ก็พิมพ์ AI ก็ได้เอาง่ายๆนะฮะถ้าใครคิดว่าเจอปัญหาประดิษฐ์อันนี้ต้องพิมพ์ยาวหน่อยปัญหาประดิษฐ์ส่งมาเลยนะครับอยากรู้ครับนะฮะชีวิตท่านผู้ชมต่อไปนี้จะเจออะไรมากกว่ากัน ระหว่างปัญญาประดิษฐ์กับปัญหาประดิษฐ์นะครับ Alphabet บอกเลยครับว่าจะเอาปัญญาประดิษฐ์ AI มาใช้ทำงานแทนคนในองค์กรนะครับและสิ่งสำคัญก็คือจะนำเอาระบบ Automation หรือระบบอัตโนมัติเนี่ยนะครับเข้ามาประกอบการทำงานกับ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ในองค์กร ซึ่งไอ้ตรงนี้มันจะสามารถเข้านอกจากไปเติมเต็มทดแทน และยังสามารถเพิ่มขีดความสามารถในการที่จะรองรับการทำงานของมนุษย์ที่อยู่ในเครือทั้งหมดของ Alphabet ด้วยนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ การประกาศอย่างนี้ออกไปแล้วเนี่ยนะฮะตอนนี้เราอยู่ประมาณวันที่ สิบเก้า เนี่ยจริงๆถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเขาก็เริ่มปลดพนักงานมาก่อนที่เขาจะส่งเมโมเตือนเมื่อคืนวันที่ สิบเก้า แล้วเนี่ยนะครับคือ สิบเอ็ด มกราคมนะครับ Alphabet นะฮะได้ประกาศปลดพนักงานนับหลายร้อยคน แต่เขาไม่บอกตัวเลขที่ชัดนะฮะอยู่ในสายงานที่เป็นระบบเสียงช่วยสั่งการกับผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีที่ต้องพึ่งพาเสียงนะครับแล้วก็มีการเตรียมปลดพนักงาน สองร้อยถึงสามร้อย คนในทีมผลิตอุปกรณ์ที่รับผิดชอบโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Pixel นี่คือในเครือของ Google นะครับ แล้วก็นาฬิกาสุขภาพยี่ห้อ Fitbit โอ้ยี่ห้อนี้ดังนะครับ เพราะว่า Google เพิ่งไป take ไป take over Fitbit มาได้เนี่ยนะครับ และเชื่อไหมครับว่าตั้งแต่ Google ไปซื้อไอ้เจ้าแบรนด์ Fitbit มาเนี่ยไม่เคยมีกำไรเลยในช่วง แปดเก้า ปีตั้งแต่ซื้อกิจการตัวนี้มานะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับพนักงานที่อยู่ในสายงานเทคโนโลยี เอ อาร์ ไอ้ที่เรียกว่า Augmented Reality โอ้โห ตอนนั้นนะคือฮารีวิวเวอร์ อินฟลูเอนเซอร์ TikToker โอ้โหรีวิวกันใหญ่ เอ อาร์ เอ อาร์ มาแล้วโลก เอ อาร์ จะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ปรากฏว่าไปไม่ถึงดวงดาว ต้องปลดคนที่ทำงานอยู่ในสาย เอ อาร์ ออกด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือจะมีการปลดพนักงานหลายร้อยคนในสายวิศวกรส่วนกลางของเว็บไซต์ Google ด้วย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเมื่อ สิบเอ็ด มกราคม แต่ไอการส่ง memo มา สิบเก้า มกราคม คือบอกเลยครับว่าต่อไปเนี่ยทั้งเครือทั้งหมดเนี่ยนะฮะ และตลอดทั้งปีนี้นะครับ เป้าเขาคือตกงาน หนึ่งหมื่นสองพัน คนหรือ หกเปอร์เซ็นต์ และทั่วโลกด้วย แต่ที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้แค่หลายร้อยคนนะฮะ และอยู่ในอเมริกาส่วนใหญ่นะครับ อย่างที่ผมบอกไปฮะ บางกิจการเขาซื้อมาแล้วมันไม่ทำกำไร เช่น Fitbit นาฬิกาเพื่อสุขภาพเนี่ยนะฮะ Google เนี่ยใช้เงินซื้อมาตั้ง เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ แล้วปรากฏว่านะฮะ ตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยมีกำไรเลยนะครับ จึงเป็นสภาวะที่น่ากลัว เพราะเศรษฐกิจก็แย่เงินเฟ้อก็สูง ดอกเบี้ยอเมริกาก็แพงนะครับ ดังนั้นจึงถามท่านผู้ชมครับว่า นับจากนี้เป็นต้นไปในชีวิตท่านผู้ชมเนี่ย จะเจออะไรมากกว่ากันระหว่างปัญญาประดิษฐ์กับปัญหาประดิษฐ์ ส่งครับ